ส่องปาร์ตี้วันเกิดญาญ่าอุรัสยาฉลอง 30 ปีเละตุ้มเป๊ะตั้งแต่ยังไม่เริ่ม เป็นวันคล้ายวันเกิดที่เต็มไปด้วยความสุขและความสนุกจริงๆค่ะ เพราะเมื่อล่าสุดวันที่ 18 มีนาคม เพื่อนๆนำทีมโดยคิมเบอร์ลี่ได้รวมตัวกันเซอร์ไพรส์วันเกิด ญาญ่าอุรัสยา ซึ่งในปีนี้อายุ 30 แล้วงานนี้บอกเลยว่าเละเทะตั้งแต่เริ่ม เพราะเพื่อนๆทุกคนรุมกันหยิบครีมเค้กสีเขียวแกล้งกัน และคนที่โดนหนักที่สุดเห็นทีว่าจะเป็นญาญ่าเจ้าของวันเกิด ซึ่งก็เขียวไปทั้งหน้าและผม และคนที่เละรองลงมาก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเห็นทีว่าจะเป็นเพื่อนสาวคนสนิทอย่างคิมเบอร์ลี่ ญาญ่าได้รับคำอวยพรวันเกิดจากเพื่อนๆมากมายหนึ่งในนั้นคือเพื่อนรักที่รู้จักกันมานานกว่า 10 ปี อย่างคิมเบอร์ลี่โดยโพสต์นี้คิมเขียนแคปชั่นอวยพรวันเกิดญาญ่าว่า Welcome to Club 30 Bar Band This is how much we love you วันที่ 18 มีนาคม 2023 @urassayas ทีมงานที่นี่ .com ขอให้ญาญ่ามีความสุขมากๆนะคะ